สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer นะครับ วันนี้มา Dawn of Fire ทำ My Singing Monsters กันต่อนะครับ ปกตินี่ถ้าเวลากดน้องโบสกัดนี่เข้าไปไปที่เหมืองเนี่ย เขาจะขึ้นเป็นรูปป้ายนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้เกมบั๊กหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนเลยครับ ตอนนี้ตัวของโกดังนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ เป็นเลเวลสี่นะ <coughs> ก็เหลือต้องทำปลอกแขนนะครับ เพื่อขึ้นไปเป็น เลเวลห้านะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอของก่อน ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรผสมนะเพื่อนๆนะครับ เก็บก่อน ได้เห็ดมาสองอันนะ จากการเข้าเหมืองนะครับ ก็เลยเอามาทำเนี่ย เนี่ย ต้องมีเห็ดครับ แต่เห็ดนี้ผมไม่มั่นใจว่าเอามาจากไหนนะ แต่อันนี้ได้มาจากเหมืองสองอันนะครับ ก็เลยทำไว้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ทำเป็น โอ้ ขาดข้าวนะครับ เอาข้าวก่อน อันนี้นะ โอ้ ขาด โอ้ ขาด ขาดหลายอย่างเลยครับตอนนี้ นี่เดี๋ยวรอนะครับ โอ้โห มะพร้าวนะครับ ค่อยๆเก็บไปเลยนะเพื่อนๆนะครับ เวลาเล่นนี่ผมต้องบอกว่า เพราะเวลาเขาแบบไม่นานนะครับ ทำอันนี้เสร็จ อันนี้ อันนี้ออกมาแล้ว ทำอันนี้เสร็จต้องไปทำอันนี้ต่ออะไรประมาณนี้ ค่อนข้างแบบ เพลินนะครับ เพลิน ผมนี่เล่นนี่ต้องบอกว่าเล่นเพลินเลยนะครับ เดี๋ยวทำ อ้อยไว้นะครับ อ้อย แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแปลงของข้าวแล้วกันนะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวต้องรอนะครับ ไม่ได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ ตุ๊ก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  ใช้น้ำแข็งกับตัวของน้ำแอปเปิลนะครับ ทำคุกกี้ได้อยู่นะ ขาดน้ำตาลนะเพื่อนๆ อุ้ยเมื่อกี้เก็บน้ำตาลมาตั้งเยอะยังไม่พออีกเหรอ ต้องรอนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ทำเป็นแอปเปิลไปก่อนได้นะครับ เพราะแอปเปิลนี่ค่อนข้างไวนะเพื่อนๆ เป็นตัวของแอปเปิลทาร์ตนะครับเพื่อนๆ นี่นี่ <coughs> ผมก็ทำเป็นแอปเปิลทาร์ตไปก่อนนะครับ แอปเปิลไม่พอนะครับ ใช้เวลาแค่สิบสี่วินะครับเพื่อนๆในการทำแอปเปิลนะ สิบห้าวินะครับเนี่ย เวลาผมพอทำเสร็จแล้วผมชอบกดแล้วมันจะเป็นแบบนับถอยหลังไปสิบสี่เลยครับ ผมเลยจำไปสิบสี่แล้ว โอ้ ขออภัยด้วยนะครับ อ่า ได้อันนี้มานะครับ อันนี้รู้สึกใช้น้ำแข็ง อันนี้มะพร้าวนะครับ รอก่อน รอมะพร้าว เก็บไปก่อนนะนี่อันนี้มะพร้าว เห็นไหมใช้มะพร้าวครับ อันนี้ตัวใช้ตัวของ แอปเปิลบดนะครับ โอ้ผมส่งน้องตัวนี้ไปเหรอ ที่จริงมันต้องเป็นน้องตัวนี้นะนี่นี่ ส่งไปผิดตัวนะครับปกติผมจะเอาตัวเนี้ยที่ผมเอามายืนไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย เพื่อนๆเวลาส่งเข้าเหมืองครับเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะเป็นป้ายนะครับ เป็นป้ายแล้วน่าจะบอกว่าเราตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้นะครับมีป้ายเขียนบอกไว้นะครับ ผมว่าทำไมนึกว่าบั๊กครับ ต้มเติม อ่ะวันนี้เราไปรับน้องกันแล้วครับ นี่น้องไซคอบนะครับเดี๋ยวเพจกัน เป็นตัวใหม่เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้เสียงไปยังไงนะครับ แต่ตาแบบบ้องแบ้วตาเป็นสีเขียวนะครับเขียวอ่อนนะแล้วก็รู้สึกว่าส่วนหัวค่อนข้างใหญ่หางค่อนข้างเล็กนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปลาอดอยาก <laughs> เป็นปลาบินอดอยากนะครับ พอหมดเสียงของน้องปุกปุยเนี่ยก็จะเป็นเสียงของน้องทานตะวันคูก้านะครับ ต้องดูก่อนว่าจะร้องเหมือนแบบ สิ่ง My Singing Monster หรือเปล่านะ ชอบทรงผมของน้องกองตีพุงนะครับ โอปป้านะโอปป้า เฮ้ย เฮ้ โอ้ร้องพร้อมกับน้องทานตะวันคูก้านะครับเขาพูดเป็นเสียงเป็นร้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่วงก่อนที่น้องทานตะวันคูก้าจะร้องครับจังหวะอยู่ช่วงนั้นนะครับ ร้องเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆนะ UTriedGamer นะครับ My Singing Monsters Dawn of Fire นะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับภารกิจหน้านะทั้งการรับน้องและการขยายเกาะด้วยนะครับช่วงนี้ค่อนข้างสนุกสนานอ๋อ ไปเดี๋ยวผม วันนี้ผมไปเพื่อนระบบเพื่อนนะผมดูนะครับ เอ่อ ตอนนี้ สำหรับโปรไฟล์ผมนะครับอยู่ อยู่ที่เลเวลสิบสาม UTriedGamer นี้นะ ดี ห้า เอส เอ็น แปด เจ สอง แอล นะครับ ดี ห้า เอส เอ็น แปด เจ สอง แอล มีคุณเอกนะครับที่พิมพ์ตัวของ ไอ ดี มาไว้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะ add ไปนะ บางทีแบบไม่ไม่ add นะยังไม่ได้ add เพราะติดทำงานอยู่นะครับ ช่วงไหนว่างๆมาเล่นเกมแบบเนี้ยอย่างวันนี้เดี๋ยวผมก็จะ add ไปให้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Hey everybody, come on, let's go. Hey everybody, come on, let's go.
Ungaga unga, ungaga oo, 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 ungaga unga, ungaga oo.